สนับสนุนทุกภารกิจสุดสนุกกับ Kellogg's Coco Balls
กลับมาสนุกกับช่วงใหม่ของเรานะครับช่วงซูเปอร์แรลลี่สนุกไปกับภารกิจของพี่ลิงจอครับ
เราออกเดินทางไปที่ไร่ทองสมบูรณ์จังหวัดนครราชสีมาครับน้องเอิญและน้องอายคู่แฝดสุดน่ารักรอรับภารกิจสนุกๆจากพี่จ๋อโคโค่แล้ว
วัวไร้ขา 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 วัวไร้ขา
ก่อนอื่นต้องตามหาพี่จ๋อโคโค่จากคำใบ้ให้เจอครับ วัวไร้ขาโอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วครับพี่ลิงจ๋ออยู่นี่ พบพี่ลิงจ๋อโคโค่ที่ไหนพบความสนุกที่นั่นแน่นอน ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ครับพบกับภารกิจของพี่ลิงจ๋อโคโค่กันต่อเลยกับภารกิจคล้องคอวัว น้องๆต้องโยนห่วงไปคล้องคอวัวให้ได้มีโอกาสคนละหนึ่งครั้งเท่านั้น น้องเอิญครับโอ้โหเฉียงออกไป
โอ้ยไม่ได้
โอกาสสุดท้ายครับอยู่ที่น้องอาย จะได้หรือไม่ โอ้โหสำเร็จครับพิชิตภารกิจได้ก็รับของรางวัลจาก Kellogg's Coco Balls ไปเลยจ้า
ซูเปอร์แรลลี่ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าเด็กๆครับด้วยภารกิจเกม โยนห่วงบ่วงบาศครับ โจลุยครับมีโอกาสสองครั้งครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ ครั้งที่หนึ่ง แม่ยังไม่ได้แม่ยังไม่ได้ครับ โอกาสสุดท้ายนะครับห่วงที่สองครับ มา ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับผมไม่ชูหลุยหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับมาลุ้นกันต่อกับภารกิจความรักของครอบครัวนะครับ Super Family รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครับไปลุ้นกันครับ
ช่วง Super Family วันนี้กับรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ เกมรอบคัดเลือกแต่ละทีมต้องช่วยกันชูตบาสเข้าหอคอย ทีมใดทำคะแนนได้มากที่สุดจะได้เข้าไปเล่นเกมในรอบตัดสินแชมป์และแชมป์จากภาคเหนือทีมโรงเรียนบ้านริมใต้ทำได้หนึ่งคะแนน และทีมแชมป์จากภาคใต้โรงเรียนบ้านปากกาลือสงทำคะแนนนำที่สองคะแนน วันนี้ถึงเวลาของแชมป์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าไปก่อนหนึ่งคะแนนครับ และก็สองคะแนน ทันเวลาครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิ เข้าไปหนึ่งคะแนน สองคะแนนครับ และก็เพิ่มเป็นสามคะแนน ทีมสุดท้ายครับแชมป์ภาคกลางและภาคตะวันออกครับ ได้ไปสองคะแนน กองเชียร์ลุ้นกันน่าดูครับถ้าคิดจะเข้ารอบต้องมากกว่าสามคะแนน และก็ไม่ทันครับทีมโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติผ่านเข้าไปรอชิงเป็นทีมแรกสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อ
Super Family ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมนี้ครับ โยนลงเพียงแค่ลูกเดียวรับเวลาสะสมเพิ่มห้าวินาทีนะครับพร้อมแล้ว เริ่มจากอิงนะครับ เริ่มครับ ยังไม่ได้ครับ ยังหลุดไม่ได้อ้าวได้ครับ <laughs> ง่ายได้แล้วกันครับเวลาสะสมตอนนี้อยู่ที่สิบห้าวินาทีนะครับทางบ้านครับตอนนี้ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วรอพวกเราอยู่นะครับมีเสื้อยืดซุปเปอร์จิ๋วเตรียมมอบให้กับพวกเราด้วยนะครับสักครู่เจอกันครับ เก่งมาก
สนับสนุนช่วงเวลาของครอบครัวกับน้ำดื่มช้าง